โอ้ เรียบร้อยแล้วครับ
ทีมสำนักงานอธิการบดีขึ้นนำ
ฝ่ายสำนักงานอธิการบดีขึ้นนำเทคนิคการแพทย์
ทีมเทคนิคการแพทย์ไป 1-0 ครับ
1-0นะครับ ฟุตบอล กีฬาระหว่างบุคลากรในมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ ฝ่ายเทคนิคการแพทย์ได้เป็นฝ่ายเขี่ยบอลนะครับ พี่โฮปครับ พี่หมอโฮป วันนี้พี่โฮปใส่หมายเลข14นะครับ ถือว่าเป็นหมายเลขนำโชคครับโอ้บอลเปิดยาวไปแล้วครับ โอ้ สำนักงานอธิการบดีเป็น ฝ่ายเปิดนะครับ เปิดยาวไปครับพวกนี้ บอลตกอยู่กลางสนามครับ ลูกฟุตบอลยังนัวเนียนัวเนียอยู่นะครับ เทคนิคการแพทย์รับบอล โอ้โหหลุดไปแล้วครับ เทคนิคการแพทย์ยังได้บอลครับหลุดไปครับหลุดไหมครับตรงนี้อยู่กลางสนามส่งให้เพื่อนต่อไปโอ ไม่ทันนะครับ ผู้รักษาประตูของสำนักงานอธิการบดี คว้าลูกไปได้ส่งต่อให้เพื่อนอ้าวครับลูกนี้ นะครับ บอลยังนัวเนียนัวเนียกันอยู่กลางสนามนะครับเทคนิคการแพทย์ได้บอลครับ ส่งต่อให้เพื่อน เปิดยาวเข้าไปหน้าครับทันไหมครับตรงนี้ทันไหมครับตรงนี้โอ้ทันไม่ทันครับตรงนี้ เรียบร้อยครับโอ้โห1-1
เรียบร้อยครับ
เทคนิคการแพทย์
เทคนิคการแพทย์ก็ตามตีเสมอทีมสำนักงานอธิการบดีครับ1-1
1-1แล้วครับขณะนี้ ตอนนี้ยังอยู่ในครึ่งแรกอยู่นะครับ ฝ่ายสำนักงานอธิการบดีเป็นฝ่ายเขี่ยลูกนะครับ ลูกยังนัวเนียอยู่กลางสนาม เปิดออกมาทางด้านซ้ายครับ แตะบอลเบาๆลูกนี้ จะรอดไหมครับจะรอดอ้าวเทคนิคการแพทย์สกัด ชมกันไปเรื่อยๆนะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้เสมอครับ ลูกกลมๆไม่เข้าใครออกใครครับผม เทคนิคการแพทย์เป็นฝ่ายได้บอลครับ ส่งยาวเข้าไป ลูกนี้กรรมการ ไลแมนยกธงแล้วครับ ล้ำหน้าหรือเปล่าครับตรงนี้ ปรากฏว่า ฝ่ายสำนักงานอธิการบดีเล่นบอลเร็วครับรีบแตะบอลนะส่งต่อไป กลางสนามเปิดยาวอ้าวฝ่ายซ้ายโอ้สวยครับตรงนี้ จะไปได้ไหมโอ้ ออกด้านข้างไปครับออกหลังสนามไปนะครับ